ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เวลา 8 นาฬิกา
สวัสดีคณะครูและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีข่าวมาแจ้งให้นักเรียนทราบ2เรื่องนะครับคือการร่วมกิจกรรมต่างๆชุมนุมนะครับเดี๋ยวซึ่งวันนี้เราจะทำการเลือกชุมนุมกันแต่ก่อนที่จะแยกย้ายไปนะครับเดี๋ยว ทางโรงเรียนเรานะครับ ได้มีครูฝึกสอนนักศึกษาฝึกสอนและนักศึกษาสังเกตการณ์นะครับมาด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับให้นักเรียนแยกย้ายไปลงทะเบียน เลือกชุมนุมได้เลยนะครับ
ขออนุญาตอาจารย์ที่กำลังทำการสอนนะครับสำหรับนักเรียนท่านใดที่เลือกกิจกรรมชุมนุมใดไว้ขอให้เข้าเรียนตามกิจกรรมชุมนุมที่เลือกไว้ด้วยนะครับสำหรับนักเรียนท่านใดที่เลือกกิจกรรมชุมนุมไว้ขอให้เข้าเรียนตามกิจกรรมชุมนุมที่เลือกไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
นักเรียนเข้าแถวค่ะ จัดแถวค่ะจัดแถวให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ชุมนุมนาฏศิลป์ของเรานะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะนักเรียนทำตามครูนะคะ ท่านี้ แขนอยู่ระหว่างปลายคิ้วค่ะ แล้วก็เดินค่ะเดินตามครูนะคะ
นักเรียนสวัสดีค่ะ ของเราเป็นชุมนุมวงดนตรีลูกทุ่งนะคะเราจะมีแดนเซอร์กับนักร้องไหนนักเรียนคนไหนเต้นได้บ้างยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ เคยเต้นเพลงอะไรมาคะ หงร่อนเป็นยังไงลองเต้นให้เพื่อนกับครูดูหน่อยค่ะ 3 4
หงรันมังกรดำฉันจะทำให้เธอรักฉันจะทำให้เธอหลงเชฟปะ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 เชฟปะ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 เก่งไหมครับนักเรียนเก่งไหมครับ แต่เดี๋ยวจะมีที่ดีกว่านั้นนะครับอยากรู้ตัวอย่างที่ดีไหม เดี๋ยวคุณครูนะครับจะมอบให้คุณครูฝ้ายนะที่มาสังเกตการณ์ในครั้งนี้เป็นคนเต้นให้ดูโอเคไหม อยากรู้ปรบมือหน่อยแล้วโอ้โหโอเคเชิญครับ3 4 6รันมังกรดำฉันจะทำให้เธอรักฉันจะทำให้เธอหลงเชฟปะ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 เชฟปะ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 ครูเขาเป็นคนที่อายนะครับ โอเคครับเชิญครับ
นักเรียนคะใครอยากเต้นสวยเต้นเลิศเต้นเด่นเหมือนครูเดี๋ยวไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันนี้ทางวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับได้ขอให้ทางโรงเรียนเรานำการแสดงไปโชว์ที่วัดประจำปีนะครับซึ่งครูได้เลือกไว้แล้วนะครับเป็นชุมนุมนาฏศิลป์และชุมนุมวงดนตรีลูกทุ่งนะครับไปแสดงในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณมากครับ
แดนเซอร์กับครูนะคะ นักเรียนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ขอบใจมากเลย
โอเคครับแดนเซอร์ตามครูฝ้ายไปเลย ที่เหลือจะเป็นขับร้องของครูนะขับร้องขับร้องนั่งขับร้องนั่ง เหยียบมาแล้วเหยียบมาแล้วเหยียบมาโอเคห้องเรียนชนกัน
วันนี้นะคะเราจะมาเต้นเพลง ที่เราซ้อมกันไว้ต่อได้นะคะนักเรียนมา เมื่อทุกคนเต้นได้แล้วเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันนะคะช่วยกันร้องเพลงด้วยนะคะ มา 3 4
มาแล้วเรียนนะครับเรามาเรียนร้องเพลงกันดีกว่านะครับเมื่อสักครู่นี้ครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมฮะโน้ตเรามีกี่ตัวครับ ถูกไหมครับถูกไหม ไม่เป็นไรเราพวกกันนะโอเค เอาพวกก่อนโอเคเอาพร้อม1 2 3โด ดังดังอีก ดังได้อีก มาเต็มที่ เสียงสูง สุดยอดมากนะครับเพราะฉะนั้นครูอยากฟังเสียงเดี่ยวๆบ้างได้ไหม พันพงษ์พร้อมไหมเพลงอะไรครับ เพลงอะไรไม่รู้ อันนี้คือลืมจริง รีบร้องเดี๋ยวระฆังจะดังเชิญ1 2 3เด็กหญิงคนนั้นจะม้อยเหงาในเธอของเขาลง Tinder ผู้ชายคนนั้นก็ซึมเศร้าทั้งเธอและเขาลง Tinder ฉันผ่านไปพบเธอเลยบอกเธอ โอเคอันตรายเอ้าพร้อมไหมพร้อมไป
เข้าอะไรวะ
สวัสดีครับ มาแล้วเปลี่ยนภาพนะครับสวัสดีผู้ปกครองด้วยสวัสดีคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับสวัสดีนะครับผม นี่แม่ยกผู้ปกครองครับเนี่ย แม่ยกด้วยผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับครับโอ้ยและชาวต่างชาติใช่ไหมครับโอ้โห นะครับวันนี้นะครับทางชุมนุมนะครับการแสดงของทางโรงเรียนดงปลาบึกนะครับดงปลาบึกของเราก็ได้จัดชุมนุมนะครับการแสดงที่จะมาช่วยกับทางวัด นะครับบรมธาตุที่จะเป็นงานทอดพระป่าประจำปีนะครับในปีนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับการแสดงจากชุมนุมนาฏศิลป์ชุมนุมแรกเลยครับ นี่ขนาดรีบตัดเวลามันยังฮาได้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแบบงงๆใช่ไหมครับ หลายคนมันไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ช่วยกันนะดนตรีนะ อุตส่าห์คิดแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงนะครับจากชุมนุมที่2นะครับก็คือชุมนุมวงดนตรีลูกทุ่งไทยนะครับซึ่งเราก็ได้มีการฝึกซ้อมแล้วก็มีการพัฒนาของเด็กๆมาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของบุคคลที่มีความชอบในด้านของเรื่องดนตรีลูกทุ่งนะครับผมหลายคนเห็นแดนเซอร์เริ่มลุกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอนุญาตทุกคนลุกเต้นได้โอเคไหมครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเชิญพบกันเลยครับ
เอ้ยหยุด หยุด
นะคะนี่ก็เป็นวิดีโอนะคะสื่อการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะที่คุณครูนะคะต้องการสื่อให้นักเรียนทุกคนรู้นะคะว่ากิจกรรมชุมนุมของเรานะคะสามารถนำไปบูรณาการเข้ากับชุมชนได้นะคะนอกจากจะสร้างความกล้าแสดงออกนะคะให้กับนักเรียนของเราแล้ว แล้วนะคะก็ยังฝึกให้นักเรียนของเรานะคะเป็นบุคคลที่มีความสามารถนะคะถ้าเมื่อกี้นะคะนักเรียนสังเกตดูดีๆแล้วก็จะเห็นว่าในวิดีโอที่ครูนำมาเปิดเนี่ย จะทางโรงเรียนนะคะหรือว่า ทางคณะครูเนี่ยพยายามจะสอนแต่สิ่งดีๆให้นักเรียนนะคะแต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยกลับมาทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะให้ลูกหลานของตัวเองได้เห็นดังนั้นนะคะคุณครูจึงอยากจะฝากนักเรียนทุกคนว่า ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราควรจะกลับไปบอกผู้ปกครองด้วยนะคะว่าอย่าสร้าง สิ่งที่ไม่ดีนะคะให้เป็นแบบอย่างแก่เรา ก่อนกลับบ้านคุณครูขอฝากการบ้านนักเรียนหนึ่งอย่างนะคะคือให้นักเรียนทุกคนนะคะไปคิดมาว่าอยากอยู่ชุมนุมอะไรและชุมนุมอะไรนะคะเหมาะกับตัวเรามากที่สุดเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าทางโรงเรียนของเรานะคะจะมีการเลือกชุมนุมและคุณครูก็จะให้นักเรียนฝึกเมื่อนักเรียนฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะไปให้บริการแก่ชุมชนเหมือนกับวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอให้นักเรียนทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับภาษาไทยนะครับ เชิญคณะกรรมการครับ
ขอขอบคุณก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับสำหรับโปรแกรมวิชาภาษาไทยนะครับก็ขอจบการนำเสนอการสัมมนาการฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพครั้งที่2ก็จะเป็นเท่านี้นะครับหากมีสิ่งใดในการแสดงบนเวทีที่ไม่เหมาะสมนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและที่สำคัญคือเมื่อสักครู่นี้มีการผิดพลาดคือคอมพิวเตอร์ดับเลยนะครับก็เลยไม่ได้ผิดพลาดทางสาวนะครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับโปรแกรมวิชาภาษาไทย ไม่จัดเต็มคงไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ ไม่มันก็คงไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ทุกงานต้องจัดเต็มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เห็นถึงความพร้อมนะครับเกือบทุกเรื่องนะแดนเซอร์เต้นได้มันมากคุ้มค่าจ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับทั้งแดนเซอร์แล้วก็ทั้งรำนะก็ หัวข้อที่เราได้คือการ พัฒนาผู้เรียนนะครับ แสดงว่าการเป็นครู มากกว่าการสอนคือกิจกรรมทุกอย่างต้องเป็นหมดนะครับเหมือนพละศึกษาต้องรำเป็นกันครับอันนี้ก็มีรำไทยแล้วก็มีแดนด้วยเห็นแล้วชื่นชมนะครับแล้วก็เชื่อว่า เราจะพัฒนาศักยภาพแล้วไปเป็นครูภาษาไทยที่เก่งแล้วก็ดีโอเคครับชื่นชมครับ
ค่ะก็ภาษาไทยนะคะเป็นการแสดงสุดท้ายเนาะ finale นะคะปิดนะคะก็ โอเคเลยนะคะถือว่าจัดเต็มนะคะทุ่มเทมากเลยนะคะใช้ทรัพยากรคุ้มค่ามากเลยนะคะทุกคนมีบทบาทหน้าที่นะคะแล้วก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่เช้าเนาะก็แต่เป็นสุดท้ายก็ เป็นการปิดที่อลังการนะคะนักแสดงก็ทุ่มเทนะคะแล้วก็การรำการเต้นเนี่ยก็บ่งบอกว่าหนูฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะคะมีความเพียบพร้อมนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการใส่ในเนื้อห ของการพัฒนาผู้เรียนนะคะชัดเจนนะคะ ให้มองเห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็แต่อาจจะ